สวัสดีเช้าที่สดใสค่ะทุกคน วันนี้วันหยุดนะคะหวาจะพาเพื่อนมาตัดผักในกล่องโฟมที่ว่าปลูกไว้ค่ะ จะเข้าไปหาพี่สาวนะคะ ก็เลยจะตัดผักไปฝากพี่เขา ผักที่ว่าจะตัดวันนี้จะเลือกตัดเป็นผักสลัดนะคะ เพราะว่าอายุเขาได้เวลาเก็บเกี่ยวเนาะ ผักสลัดที่ว่าปลูกไว้นะคะ ก็จะมี Green Oak Red Oak Butterhead Cos แล้วก็ฟินเล่ค่ะ ก็ปลูกไว้อย่างละนิดละหน่อยนะคะ ปลูกพอได้กินค่ะ กินไม่ทันแล้วก็เอาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มาหาเรานะคะ ตัวแรกที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็คือผัก Green Oak Green Oak ของเรานะคะกำลังสวยแตกพุ่มสวยๆเลยค่ะ จริงๆอายุการเก็บเกี่ยวของผักสลัดนะคะ ประมาณ สี่สิบห้า วันเนาะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ อายุ ห้าสิบ วันแล้วค่ะ แต่ก็ยังทานได้อยู่นะคะ จะบอกว่าแปลงนี้นะคะ เป็นการทดลองการปลูกผักสลัดในกล่องโฟมของหวานโดยที่เราปรุงดินแค่ครั้งเดียวไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเพิ่มเติมนะคะ ผักอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าสูตรการปรุงดินของเรายังไม่คงที่เนาะ ตอนนี้หวาพยายามทำให้เป็นออร์แกนิกมากที่สุดนะคะ ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมลงไปเนาะ แต่ว่าช่วงหนึ่งช่วงแรกๆหวาเอาผักกาดสร้อยมาหว่านนะคะ ก็อาจจะทำให้เขาแย่งอาหารของผักสลัดไปกินบ้างนะคะ ก็เลยทำให้สลัดไม่ค่อยสวยนะคะ ตัวต่อมาก็จะตัดเป็น Butterhead นะคะ น้องกำลังสวยเลยค่ะ ลักษณะของเขาคล้ายๆดอกกุหลาบเลย ความอร่อยก็อร่อยมากจริงๆค่ะ กรอบนะคะ รสชาติของ Butterhead นะคะ จะมีความกรอบหวานอร่อย ใบเขาจะเล็กๆ เวลาเราจะกินก็ต้องล้างทีละใบนะคะ ทุกคนตัดเสร็จแล้วก็เอาใส่ตะกร้า เดี๋ยวเอาไปล้างน้ำกันค่ะ เราต้องล้างน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าต้นเขาจะมียางอยู่นิดหน่อยนะคะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็จะดำค่ะ นี่คือของฝากจากใจเลยนะคะ ผักปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เตรียมเดินทางต่อค่ะ